ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแจ็คสามัญชนครับกับบรรยากาศของ อ่าทางไร่ทางฟาร์มนะครับด้านหลังนะครับ บรรยากาศดีครับวันนี้จะพาพี่น้องมาปลูก มันม่วงญี่ปุ่นโอกินาวานะครับ เป็นมันสีม่วงนะครับเนื้อสีม่วงนะครับวันนี้ก็ สิพาพี่น้องมาปลูกนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ เอ่อ มันนะครับต้นพันธุ์นะครับต้นพันธุ์มันแล้วก็ ปูนขาวนะครับสำหรับ โรยหน้าดินนะครับเพื่อป้องกันเสี้ยนดินและก็ศัตรูพืชนะครับ
หลังจากที่เตรียมอุปกรณ์ทั้งเบิดครบแล้วเราก็สิมายกร่องครับโดยการ เคลียร์หน้าดินก่อนนะครับถางหญ้าถางหยังออกให้มันเบิดก่อนนะฮะ แล้วค่อยยกร่องนะครับ ตอนนี้ผมเฮ็ดไว้สามแปลงนะฮะเป็นแปลงน้อยๆนะครับเพราะว่า มันก็บ่หลายนะครับปลูกพอได้กินนะครับบ่ได้ซื้อนะฮะ มักอิหยังที่เราปลูกกินเองมักอิหยังที่เราดูแลเองผมว่ารสชาติมันสิดี กว่าปกติเลยล่ะครับพี่น้อง หลังจากเราเคลียร์พื้นที่แล้วเราก็สิโรยปูนขาวนะครับอย่างที่พี่น้องได้เห็นกันนะครับ ปูนขาวนี่ป้องกันเชื้อรานะครับแล้วก็โรคเสี้ยนดินนะครับ ผู้ลางคนก็อาจสิโรยดูดซึมในน้ำนะครับ โรยดูดซึมเพื่อ ป้องกันโรคแมลงนะครับเรียบร้อยแล้วก็สิยกร่องนะครับ ขนาดร่องก็อยู่ประมาณห้าสิบเซนนะครับความกว้างนะครับความกว้างห้าสิบเซนความยาวประมาณสามเมตรนะครับที่ยกร่องนี้นะฮะ เหตุผลที่ยกร่องก็เพื่อให้รากเขาเดินดีนะครับให้หัวเขา ใหญ่นะครับถ้าเราบ่ยกร่องสิมันสิบ่หัวใหญ่ครับ พอที่เรายกร่องแล้วนะครับเราก็จะเฮ็ดหม้อง คูนดินหม้องนี้นะครับให้มัน แบนราบนะครับเพื่อให้เพิ่มพื้นที่ในการปลูกได้หลายขึ้นนะครับถ้าเป็นโค้งๆนะครับเวลาเรารดน้ำรดน้ำหยังซี้ น้ำมันก็สิไหลออกข้างปุ๋ยก็สิไหลออกข้างนะครับเราจำเป็นเลยต้องเฮ็ดแบบนี้ไว้นะครับ เราก็สิมาตัดต้นมันครับต้นมันต้นพันธุ์นี่ อ่าหาได้บ่ยากนะครับ เราสามารถไปซื้ออยู่ตลาดนะครับเอาหัวหนึ่งหัวสองหัวนะครับมาฝังลงดินแล้วก็ ค่อยๆขยายได้ครับบ่จำเป็นต้องไปซื้อนะครับ พอได้แล้วก็มาปักจั่งซี้นะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเบิ่งกันครับว่าหลังจากที่เราปลูกไปแล้ว อาจสิติดทุกต้นบ่หรือสิเป็นจั่งใดครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับ